สวัสดีครับ ผมจะสอนวิธีการใช้เครื่องตัดสติกเกอร์ Mimaki CG-60SR III นะครับ ปุ่มเปิดเครื่องจะอยู่ฝั่งนี้ เปิดเครื่องนะครับ หน้าจอก็จะรันนะครับ ครับ หน้าจอขึ้นหน้า local แสดงว่าเครื่องสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ วิธีการใส่วัสดุคือเราต้องใส่วัสดุ จากด้านหน้านะครับ แต่ถ้าเป็นม้วนเราต้อง ใส่จากด้านหลังขึ้นมา แล้วก็ให้ลูกล้ออยู่กับแถบสีขาวนะครับ จะเป็นช่วงๆ พอเราได้ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ เราใช้คันโยกตัวนี้ล็อกชิ้นงาน หน้าจอก็จะขึ้น roll กับ leaf นะครับ roll กับ leaf roll คือวัสดุที่เป็นม้วน leaf คือแบบแผ่นนะครับ วิธีการกดให้มันเช็คก็คือเรากดปุ่มซ้าย นะครับ จะเช็คแบบม้วน กดปุ่มขวาจะเช็คแบบแผ่น ผมกดปุ่มซ้ายให้มันเช็คแบบม้วน เครื่องจะทำการเช็คลูกล้อทั้งสองลูก ตอนนี้เครื่อง พร้อมใช้งานแล้ว นะครับ ผมจะอธิบายปุ่ม ฟังก์ชัน 1 ใช้สำหรับ ลอง test ตัดก็คือ Square Cut อยู่ในโหมด test ตัด เครื่องจะทำการตัดสี่เหลี่ยมเล็กๆ ให้เราลอง ลอกดูว่าตัดขาดหรือไม่ขาดนะครับ กดอีกทีหนึ่ง Data Clear ก็คือการลบข้อมูล ใช้สำหรับเราส่งเข้ามาข้อมูลมาเราต้องการยกเลิกข้อมูลนั้นนะครับ เราก็กดฟังก์ชัน 1 2 ทีจะขึ้น Data Clear แล้วทำการลบข้อมูลกด Enter นะครับ Sheet Feed ใช้ในการ feed วัสดุนะครับ ใช้ในการ test ดูว่าวัสดุเราใส่ตรงหรือเปล่า นะครับ Multi Copy คือการ Copy ชิ้นงานนะครับ ก็คือเราทำงานชิ้นงานเสร็จปุ๊บ แล้วเรากดที่ Multi Copy อีกทีหนึ่งมันจะเป็นการ Copy ชิ้นงานตัวเก่า ครับ ต่อมานะครับ ฟังก์ชัน 2 ใช้สำหรับ ปรับตั้งแรงกดและความเร็วของเครื่องนะครับ พอเรากดฟังก์ชัน 2 นะครับ มันจะกระพริบช่องแรกที่ speed นะครับ ตอนนี้ speed อยู่ที่ 20 เราสามารถเพิ่มหรือลดได้ แล้วแต่ลูกค้าใช้งานนะครับ ต่อมาเราจะเลื่อนให้มันปรับแรงกดนะครับ โดยกดปุ่มขวา นะครับ มันจะมากระพริบตรงคำว่า press press คือแรงกด เราสามารถเพิ่มหรือลด ได้แล้วแต่ ตัววัสดุนะครับ กดปุ่มขวาอีกทีหนึ่งจะกระพริบที่ปุ่ม offset นะครับ offset คือมุมของใบมีด ตอนนี้ใช้ 30 offset 30 นะครับ ก็คือเป็นค่าปกติของ Mimaki อยู่แล้ว ไม่ต้องปรับค่าตั้งค่าอะไรนะครับ กด enter ไปเลย enter เครื่องจะทำการเซฟค่าที่เราตั้งไว้นะครับ ต่อมาปุ่มทิศทางสามารถเลื่อนได้นะครับ กดปุ่มลงชิ้นงานก็จะลง กดปุ่มขึ้นวัสดุก็จะเลื่อนขึ้นนะครับ กดปุ่มซ้าย หัวตัดจะวิ่งทางซ้าย กดปุ่มขวา หัวตัดวิ่งทางขวานะครับ ปุ่ม End คือปุ่มออกจากหน้าเมนูนะครับ ปุ่ม Enter คือปุ่มกดปุ่มตกลงที่เราจะต้องการใช้นะครับ ต่อมาจะเป็นวิธีการสั่งตัดจากคอมพิวเตอร์นะครับพอเราใส่วัสดุเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดปุ่มฟังก์ชัน 3ครับหน้าจอจะขึ้นรีโมท อันนี้คือพร้อมที่จะส่งข้อมูลเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้มาดูหน้าจอคอมพิวเตอร์ อันนี้ผมใช้โปรแกรม Illustrator ในการส่งนะครับ ขั้นตอนแรกพอเราลง driver เสร็จแล้วให้เราเลือกที่สี่เหลี่ยม3อันตรงนี้ก่อนนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ จะมีหน้าจอเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ให้เราเลือกโมเดลตามที่เราใช้เครื่องตัดนะครับ จะมีรุ่นต่างๆมากมาย ให้เราเลือกที่ CG SR3 คือรุ่นที่ผมจะใช้ตัดนะครับ เสร็จแล้วหน้าจอนี้ไม่ต้องทำอะไร เรามาดูตรงนี้ครับ Communication จะเป็นการเลือกพอร์ตในการส่งนะครับ จะมีพอร์ต Serial พอร์ต USB และพอร์ต LAN นะครับ อันนี้ผมใช้พอร์ต USB นะครับ ขวามือจะมี CG SR3 แล้วก็ตามด้วย Serial ก็คือชื่อรุ่นของเครื่องนี้นะครับ เสร็จแล้วเรากดปุ่ม Setup นะครับ อันนี้คือเครื่องตัดพร้อมใช้งาน ต่อมาเราจะส่งให้เครื่องตัดทำงานนะครับ ก็คือเรากดปุ่มใบมีดตัวนี้ปุ่ม pause นะครับ กดคลิกเข้าไปนะครับ อันนี้จะเป็นโปรแกรม FineCut คือใช้ในการสั่งตัดนะครับ พอเข้ามาในโปรแกรมนี้แล้วนะครับ เรากดปุ่ม pause ตรงนี้ได้เลยนะครับ หน้าจอนี้ก็คือเป็นปุ่ม pause out นะครับ ให้เราเลือกปุ่ม pause เครื่องก็จะทำงานพอเครื่องตัดหยุดทำงานแล้วเราต้องกดปุ่มรีโมทออกทุกครั้งนะครับ เราจะสามารถเลื่อนชิ้นงานได้นะครับแล้วเราจะลองลอกดูเรียบร้อยครับ ต่อมาจะเป็นวิธีการส่งด้วยโปรแกรม CorelDRAW นะครับ นะครับมาดูตรงหน้าจอนี้ผมใช้โปรแกรม CorelDRAW นะครับเหมือนกันครับโปรแกรม CorelDRAW เราต้องตั้งค่าตรงนี้ครับสี่เหลี่ยม3อัน Plotter User Setup ตรงนี้เหมือนกันนะครับ คลิกเข้าไป นะครับหน้าจอก็จะขึ้น Plotter User Setup แล้วเราเลือกโมเดลตามรุ่นที่เราใช้งานนะครับ ผมใช้ CG-SR3 Series นะครับแล้วเลือกที่ Communication นะครับ เลือก USB นะครับทางขวามือก็จะขึ้น CG-SR3 แล้วก็ตามด้วย Serial ของเครื่อง แล้วก็กดปุ่ม Setup ได้เลยนะครับ พอเราจะส่งตัดนะครับเราก็กดปุ่มใบมีดเหมือนกันนะครับ นะครับเครื่องก็ จะเข้ามาในส่วนของโปรแกรม FineCut นะครับ แล้วก็กดปุ่มอันนี้ยังไม่ได้กดปุ่มรีโมทนะครับจะขึ้นเครื่องหมายตกใจสีเหลืองนี้เราต้องกดปุ่มรีโมทก่อนทุกครั้งก่อนที่จะส่งงานนะครับ พอผมกดปุ่มรีโมทแล้วผมมากดคำว่า Sheet Loading นะครับ ชิ้นงานก็จะโหลดเข้ามาในโปรแกรม FineCut นะครับแล้วเราก็กดปุ่ม Plot ได้เลย นะครับ Plot เอาแล้วกดปุ่ม Plot อีกทีหนึ่ง นะครับเครื่องตัดก็จะทำงานทันที นะครับ เสร็จเรียบร้อยต่อมาจะเป็นวิธีการ ตัด die cut นะครับ ขั้นตอนแรกคือเราต้องสร้าง layer ตัดก่อนนะครับก็คือเราครอบตัวชิ้นงานที่เราต้องการทำแล้วก็มาที่นะครับ Frame Extension คือตัวที่มีสี่เหลี่ยมครอบตรงนี้ครับ เข้าไป โปรแกรมก็จะคำนวณว่ามาว่าควรออกมากี่มิลกี่มิล นะครับเสร็จแล้วกดโอเค นะครับมันก็จะมี กรอบด้านนอกเข้ามานะครับ จะมีกรอบ ขึ้นมานะครับ พอเราได้กรอบของชิ้นงานเสร็จแล้วเราต้องมาทำตัว mark นะครับวิธีการทำ mark ก็คือสร้างกรอบสี่เหลี่ยม ครอบตัวชิ้นงาน โดยอย่าให้กรอบสี่เหลี่ยมนี้ ทับกับตัวชิ้นงานนะครับ พอเราสร้างกรอบสี่เหลี่ยมเรียบร้อยแล้วเรามาเลือกตรงคำสั่งนี้ครับ register mark create เนี่ยครับ คลิกเข้าไปนะครับมันก็จะมี แสดงขึ้นมาว่าเราต้องการเป็นมุมหันเข้าหรือมุมหันออกนะครับ มีอันนี้เป็นมุมหันเข้า อันนี้เป็นมุมหันออก แต่ค่า default ของเครื่องจะเป็นมุมหันเข้า Mark Size จะเป็นขนาด 10 มิลครับ Line Y ขนาด 0.5 มิลครับพอได้เสร็จแล้วเรากดปุ่มโอเคครับมันก็จะสร้าง mark ขึ้นมาให้เรา4มุม CorelDRAW ก็เหมือนกันครับ วิธีการสร้าง mark นะครับคำสั่งใช้ตัวเดียวกันเลยครับเลือกที่ Frame Extension โปรแกรมก็จะคำนวณขึ้นมาว่าควรใช้กี่มิลกี่มิลกดโอเคนะครับก็จะได้ตัวเส้นกรอบขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ตีกรอบสี่เหลี่ยม ครอบตัวชิ้นงานที่เราต้องการทำ เสร็จแล้วเรากดนะครับ Register Mark Create คลิกเข้าไปเหมือนกันครับ กดปุ่มโอเคได้เลยนะครับ ก็จะสร้าง mark สี่มุมมาให้ แล้วเราก็สามารถเอาตัวนี้ไปปริ้นได้เลยครับ มาดูใน Illust ครับ อันนี้คือชิ้นงานที่ผมจะทำการตัด die cut นะครับ ก็คือ เราต้องเว้นช่วงขอบของชิ้นงานเพื่อให้เครื่องสามารถอ่าน mark ได้ก็คือด้านหลังควรมีไม่ต่ำกว่า 5 เซนนะครับ ด้านข้าง 1 เซนฝั่งละ 1 เซนด้านหน้าไม่ต่ำกว่า 2 เซนนะครับ ด้านหน้า 2 เซนนะครับ พอเราทำการปริ้นออกมาแล้วนะครับ เราก็ต้องมาเอาชิ้นงานนี้นะครับ อันนี้คือชิ้นงานที่เราปริ้นออกมาเอาชิ้นงานนี้มาใส่กับตัวเครื่องอันนี้ผมจะเช็คแบบแผ่นนะครับ เพราะเราใส่แบบแผ่น A4 เข้าไปนะครับ โดยกดปุ่มขวาพอเครื่องอ่านหน้ากระดาษเสร็จแล้วเราต้องตั้งค่าอ่าน mark ก่อนครับ โดยเรากดปุ่มฟังก์ชัน 1 เข้าไปนะครับ เลื่อนลงมาจนเจอคำว่า Setup นะครับ Enter เข้าไป Mark Detect Enter เข้าไปครับ ตอนนี้เป็น off อยู่เราต้องตั้งเป็น 1 pt นะครับ ให้มันอ่าน 1 point ก่อน Enter เข้าไปเรื่อยๆครับ ไซส์ก็คือขนาดที่เราสร้างเมื่อกี้ผมใช้ mark 10 มิล อันนี้ก็ต้องตั้งเป็น 10 มิลเช่นกัน Enter ไปเรื่อยๆครับ ครับ Speed Limit คือความเร็วในการอ่าน mark อันนี้ผมตั้งเป็น 15 เซนติเมตรต่อวินาที Enter ไปครับ พอ Enter มาออกแล้วมันจะเข้ามาที่หน้า Mark Detect เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดปุ่ม N ออกให้อยู่ในหน้า local นะครับ พออยู่ในหน้า local แล้วเรากดปุ่ม N อีกทีหนึ่ง มันจะมีไฟขึ้นมาตรงหัวเลเซอร์ ตรงหัว ตัดนะครับ แล้วก็เลื่อน ตรงนี้ให้ไปอยู่ในมุม mark ไม่จำเป็นต้องให้ติดมุม mark มาก เอาแค่อยู่ในแค่ตัวปีกกาของตัว mark พอได้แล้วนะครับ กดปุ่ม enter อันนี้คืออ่าน mark เรียบร้อยแล้วครับ แล้วเราก็กดปุ่มรีโมทรอได้เลยครับ กดปุ่มฟังก์ชัน3กดปุ่มรีโมทครับ แล้วเรามาส่งชิ้นงาน อันนี้ผมแยก layer ไว้แล้ว นะครับ ผมก็ปิด layer ที่เป็นปริ้นออก เหลือแค่ layer mark กับตัว layer ชิ้นงาน แล้วผมก็กดสั่งตัด พอเข้ามาในหน้านี้แล้ว เราต้องเลือกคำสั่งนี้ครับ register mark นะครับ แล้วกด detect mark นะครับ หน้าจอทางซ้ายมือจะเป็นสีออกม่วงๆ แล้วเราก็กดปุ่ม plot ได้เลยนะครับ แล้วกดปุ่ม plot เอาอีกทีหนึ่ง นะครับ เครื่องก็จะทำการอ่าน mark และทำการตัด เราสามารถหยุดชั่วคราวดูได้ว่าเราตัดขาดหรือเปล่า แล้วเลื่อนออกมา ถ้า ในกรณีนี้เราต้องการเพิ่มแรงกดนะครับ วิธีการเพิ่มก็คือ เรากดหยุดเครื่องก็คือกดปุ่มฟังก์ชัน3เพื่อให้หยุดนะครับ แล้วเราก็กดปุ่ม N ให้ อยู่ในหน้า local ก่อนนะครับ แล้วเราก็กดปุ่มฟังก์ชัน2นะครับ เลื่อนมาตรงปุ่มช่องกลาง ตอนนี้ใช้แรงกดที่35 อันนี้ผมเพิ่มแรงกดเป็น55นะครับ กดปุ่ม enter ไปเรื่อยๆ พอเสร็จแล้วมันอยู่ในหน้า local ผมกดปุ่มฟังก์ชัน3มันก็จะตัดต่อจากที่เราหยุดไว้